JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
你好老师ค่ะ
เพื่อ
แล้วปีนี้ค่ะ老师มาเรียนคนเดียวไม่เป็นไรนะคนเก่ง
สวัสดีลูก
你好老师ค่ะ
เก่ง
你好老师พูดสิคะ
พูดตาม
你好老师你好吗เราจะถามว่า你好吗ตอบว่าไงคะ我อะไรคะ
สวัสดีลูก
我很好
เก่งมาก
谢谢พูดตามเราซื้อก่อนก็ได้นะ ลูกหมีพูดตามนะ我很好谢谢ลองพูดใหม่我很好谢谢你呢？我也很好，谢谢。今年几岁？今年几岁อายุเท่าไหร่คะอายุ3หรือ2คะ
มีอะไร
คุยกับ
今年几岁
เราก่อนค่ะคุยกับเราซื้อก่อน
พูดตามเราก่อนนะคะคนเก่งอ่ะ今年几岁
ไปพูดตาม
เดี๋ยวได้เอาข้ออันหนึ่ง
ลูกหมีพูดตามเราซื้อตั้งใจเรียน
อะไรคะเดี๋ยวจะให้ขึ้นอหนึ่งนะลูกมีพูดตามเราซื้อเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นอหนึ่งแล้วจะเป็นพี่อหนึ่งแล้วนะ
ตั้งใจค่ะลูกจะได้ขึ้นอ.1แล้วค่ะลูก
เร็ว
อ่ะ
ๆใจตั้งใจ
三岁พูดตาม三岁三岁แปลว่า3你叫什么名字ชื่ออะไรคะ我
พูด ตั้งใจเรียน
เจ้าหมี
叫น้องอะไรคะเก่งมาก我叫ลูกหมีไอ้ลำเนย你读什么学校你叫什么名字我叫น้องอะไรคะ
หมี
เก่งมากอ่ะตาเราเรียกว่าอะไรเหยียนอะไรคะ
เรียนจริง
เหยียนอะไรคะ眼睛鼻子
จี
嘴巴
อุย
牙齿耳朵头
พูดดังๆ
手เดี๋ยวเราขอแชร์หน้าจอให้ก่อนนะคะ
พูดดังๆนะคะ
ไม่เหมือนกับพูดแล้ว
ตามด้วยนะเดี๋ยว
แต่ละสื่อ
จะได้ขึ้นจะได้เป็นพี่อนุบาลหนึ่งแล้วนะ
อะไรอ่ะ โอ้ หัวใจใจ
เกิดไหม
ใช่เอาหัวใจมาฝากค่ะเอาเรามานับนะ
ไม่ ได้
อันนี้อ่านว่า
ตั้งใจ
ไม่ได้
ยี่อ่ะพูดตามเรานะ
พูดตาม
ยี่
อี
ยี่
อี
二
อา
二三
三
四
四
五
五
六
六
六七
七
八
八
九十
九
十ไอรับหนึ่งนะมีใครเข้ามาอีกแล้วนะคะ ไอรับหนึ่งนะ อี
一
พูดตามนะ อี
เอ
อี
อา
二
อา
二
อา
三三四四五五
อู
六
เลี้ยว
六
เลี้ยว
七
สี่
七八
ปา
八
ปา
九
เดียว
九十
เดียว
十
สือ
十เก่งมากโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นพิบๆอหนึ่งแล้วนะเก่งมากเลยอีกรอบหนึ่งนะ
สือ
อี
ดี
อี
เด
二
อา
二三
ตา
四
อู
四五五
อู
六六
เดียวเดียว
七
สี่
八
ปา
九九
เดียว
十
สือ
十ต่อไปเราจะมาดูอันนี้เดี๋ยวก็จะสอนให้อ่านนะพูดตามนะ
ฟัง
เดี๋ยวสักครู่เราจะลืมแชร์เสียง อี
二、
พูดตามด้วย
三、四、五、六、七、八、
九
九、十。
อีกรอบนึงนะแป๊บนึง
一、
一
二、三、四、五、六、
六
七、
สี่
八
八、
ปา
九
九、
十
十。
เก่งมากต่อไปเราจะมาดู
一，
อี เห็นไหมวิธีการเขียนนะคะอี
一。一只狗，一只狗。
二
二，
二
二，
แปลว่าสองนะคะเหลี่ยง
两，
พูดได้ทั้งสองอย่างเหลี่ยงก็ได้ก็ได้
两。
เหลี่ยง
เดียว
两只猫แปลว่าแมวสองตัวค่ะ
两只猫。两只猫。三，三。三个鸡蛋。
ไข่สามฟอง三个鸡蛋ตามด้วยนะคะ
三个鸡蛋。
一
一、
二
二、三、四、
四
五、六、
六
七、
七八
八、
九
九、
十
十。
六
四，
四แปลว่าสี่นะคะ
四，
四
四个苹果
四个苹果。四个苹果。
五
五，
五
五五
五。
五只鸟
五只鸟。
只鸟
五只鸟。
มีนกห้าตัวนะคะเอาต่อไปเลี้ยว
六，
เลี้ยว
六。
เลี้ยว
六块饼干
六块饼干。六块饼干。
七
一、
อันนี้ก็อะไรอี
二
二、
三
三、
四
四、
五
五、
六
六、
เลี้ยว
七
七、
八
八、
九
九、
เป็นคน
十。
十โอเค เลขแค่นี้ก่อนนะ ต่อไป ตาเราเรียกว่าอะไรคะ ตา眼อะไรคะ
ที่
眼睛
เจ็ด
眼睛อันนี้ 鼻子
แย่ ปี
鼻子
ปี
耳朵
อา
耳朵手
โต
手手嘴巴
สวย
嘴巴嘴巴ต่อไปนะผลไม้
สวย
อันนี้อ่านว่าอะไร
แอปเปิ้ล
苹果苹果แปลว่าแอปเปิลใช่ค่ะ อันนี้
ก่อย
香蕉香蕉แปลว่าอะไรคะ กล้วยหอม
กล้วย กล้วยหอม
กล้วยหอม กล้วยหอมค่ะ香蕉แปลว่ากล้วยหอม กล้วยมีหลายชนิดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น香蕉แปลว่ากล้วยหอม อันนี้กีวี奇异果木瓜
อันนี้มัน
木瓜อันนี้ 西瓜
ชิว ที่กู
西瓜แปลว่าแตงโม 菠萝
ปอ
菠萝แปลว่าสับปะรด หลี หลีแปลว่าสาลี่เถาเถาลูกพีชนะคะหนิงเหมิงหนิงเหมิงแปลว่ามะนาว
นี้
เอ้ยเลมอนค่ะ เป็นสีเหลืองๆลูกใหญ่ๆนะคะ ไม่ใช่มะนาว มะนาวจะเป็น สีเขียวๆลูกเล็ก อันนี้เลมอนค่ะ 樱桃樱桃แปลว่าเชอร์รี่
กิน เอา
葡萄
ภูตา
葡萄葡萄แปลว่าองุ่นหยางเถาหยางเถาแปลว่ามะเฟืองลี่จือลี่จือแปลว่าลิ้นจี่
อี
ต่อไปเย่าจือเย่าจือแปลว่าส้มโอเถาเหม
เรา
เถาเหม
เอา
แปลว่าสตรอเบอรี่
ต่อไป
橘子
ทีตึง
橘子
ที
橘子
ตึง
แปลว่าส้มนะคะ ต่อไปอันนี้橙子橙子แปลว่าส้ม
ข้า
มีอีกชนิดหนึ่งอะค่ะส้มอีกแบบหนึ่ง อันนี้เหลียวเหลียน เหลียวเหลียน เหลียวเหลียน แปลว่า
เหรียญ
ทุเรียนนะคะต่อไป อ๋ออันนี้น่าจะอ่านได้อ่ะลองลูกหมีลองอ่านดูนะ อันนี้อยู่ห้องเรียนก็อ่านอยู่ทุกวันปอพอมอฟจำได้ไหม ตัวพยัญชนะภาษาจีนนะคะ ปอ
ตอ
ปอ มอ
อู
ฟอ
มอ ปา
เตอ
เอ
เธอ เนอ
หนึ่ง
เลออ่านถึงแค่เลอก่อนนะไอ้รอบนึงปอ ปอ
ตอ
ปอ
ตอ
พอ
พ
พอ มอ ฟอ
อ
เตอ เตอ เธอ
เก
เธอ เนอ
เน
เนอ
เน
เลอ อีกรอบหนึ่งนะ ปอ พอ
ปอ พ
มอ
อ
ฟอ
ปอ
เตอ เธอ เนอ
เน
เลอลูกมีลองอ่านดูนะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ อะไรคะ ปอ
ปอ
อันนี้ล่ะคะ พอ
ปอ
พอ
ปอ
มอ
ปอ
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 เตอ เตอ เธอ เนอ
เน
เลอ ไปก่อนนะ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย คุณปู่เรียกว่าอะไรคะ เยอะไรคะ
เย่
เย่เย่อันนี้เรียกว่า เย่เย่คุณย่าเรียกว่าไหนไหน
ไหน
ไหนไหน แป๊บหนึ่งนะ
ไหน
ไหนไหนแปลว่าคุณย่า เย่เย่แปลว่าคุณปู่นะคะ เย่เย่ เย่เย่ ไหนไหน ไหนไหนต่อไปคุณพ่อเรียกว่าอะไร ป้าอะไรคะ
ปอ
ป้าป่า ป้าป่า มามา
มา
มา มาป้าป่าแปลว่าคุณพ่อ มามาแปลว่าคุณแม่นะคะ ป้าป่า
มา
ป้าป่า
ป้า
มามา มา
มา
มา ต่อไป
มา
เกอเกอ
เก
เกอเกอแปลว่าพี่ชายนะคะ พี่ชายค่ะ เจียเจีย เจียเจีย
เย่ เย่เย่
เจียเจียแปลว่าพี่สาวต่อไป
เย่
ตี้ตี
ตี
ตี้ตี
ตีตี
ตี้ ตีแปลว่าน้องชาย
ตี
แม่เม่
แม่
แม่เม่
แม่
แม่เม่ แปลว่าน้องสาวค่ะ
แม่ แม่
เก่งมากค่ะไอ้รับนึงนะ เย่เย่
เย่เย่
เย่ เย่
เย่
เย่เย่คุณปู่
เย่เย่
ไหนไหน
ไหนมา
ไหน ไหนคุณย่า
ไหนไหน
ป้าป่า ป้า
ป้าป้า
ป่า
ป้าป้า
พ่อ มามา
มามา
มา มา มา
มา
มา คุณแม่ เกอเกอ
แม่ ก็
เกอเกอ
ก็
เกอเกอ พี่ชาย
哥哥
姐姐
เจ
姐
เต้
姐 พี่สาวนะคะ
เจ เต้
เก่งมากเลยค่ะ 弟弟
弟弟
ตี
弟弟
ตีติ
弟弟แปลว่าน้องชาย 妹妹
แม่
ไม่
妹妹แปลว่าน้องสาวนะคะ
แม่
อ่ะต่อไปอ่านเองนะ เดี๋ยวเราจะดูว่าลูกหมีอ่านได้ไหมแย่อะไรคะ
แย่แย่
ไหน
ไหนนะ
ไหนนะ
โอ้เก่งมากค่ะต่อไป
ไหนไหน
เวลา
คุณพ่อ
爸爸
ป้าป้า
ป้า คุณแม่
กาขา
มา
妈妈
แม่ มา
มาม่า
ไม่
ต่อไปผู้ชายเรียกว่าเกอ
หนึ่งก็
哥哥
แจ
สอง
姐
แจ
สอง
เจ
姐
เจ
สอง
เจ
สอง
ต่อไปตี้อะไรคะ
ตีตี
弟弟
ตี
สี่
ตี
สี่
妹妹
อา
二三
三
อา
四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 
五
แค่
五
五
โอ
六
เ 六
六七
六
八
七
八
八
八
九
九
十
九
十
十十
十
อ่ะอีกรอบนึงนะ一
二
一
二
二
三
三
四
四
三四
五
六
六
七
六
七
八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 九
九
十
十。
十 อ่ะต่อไปเราซื้อของเกมนะเดี๋ยวเราจะมาร้อง一二三爬到三ก่อนนะคะอ่ะ一二三
三
三四五六嘴里有七八九开皮球十十
สี่ 四四四
好，
ห้าเห็นเก้า
哎呀，好棒哦！啊，再来一次哈，一二三，爬大山，四五
四五
六，
六
嘴
九
里
一หรอ
八
七八
九
九
开皮球，
四三
十十
四四
十，
ห้า
好，哎呀เก่งมากตบมาให้ตัวเองวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอแค่นี้ก่อนเราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่นักเรียนเข้ามาเรียน谢谢老师
谢谢อ่ะพูดก่อน谢谢
谢谢老
谢谢老师
再见，拜拜。
บ๊ายบายเดี๋ยว
再见
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ再见。
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.